พรีวิวก่อนเกมลิเวอร์พูลไปเยือนไบรตันนะครับเรียกได้ว่าเกมนี้ต้อง rotation ยับยับเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเกมพรีเมียร์ลีกเจอไบรตันอีกนะครับเกมนี้เนี่ยตัวสำรองนั้นควรจะได้รับโอกาสในการเล่นตัวจริงได้แล้ว สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นพรีวิวก่อนเกมลิเวอร์พูลนั้นจะพบกับไบรตันนะครับซึ่งเกมนี้ลิเวอร์พูลนั้นจะไปเยือนไบรตันนะครับแล้วก็เป็นเกมลีกคัพนะครับหรือว่าคาราบาวคัพนั่นแหละไม่ใช่เกมพรีเมียร์ลีกนะครับจึงทำให้เกมนี้ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็น่าจะมีการ rotation นักเตะหลายตำแหน่งเลยนะครับและประเด็นที่สำคัญเลยก็คือเกมหน้าลิเวอร์พูลนั้นก็เจอกับไบรตันอีกนะครับแต่เป็นเกมพรีเมียร์ลีกนะครับจึงทำให้เกมนี้ก็นับได้ว่าเป็นเกมหนึ่งนะครับถ้าถามผมนะมันสำคัญกับลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยแน่นอนในลีกต้องสำคัญกว่านะครับลิเวอร์พูลเกมนี้ก็ควรจะ rotation นักเตะค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าหากหวังแล้วกันเนาะที่จะ save แรงนักเตะนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับไปเอาเต็มจริงๆเนี่ยในเกมพรีเมียร์ลีกมากกว่านะครับอ่ะก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะพูดกันถึงสถิติอะไรต่างๆเราไปดูตัวคาดนะครับจาก WhoScored ก่อนแต่ผมบอกก่อนว่าตัวคาดของ WhoScored กับตัวคาดของผมนั้นอาจจะต่างกันนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามาพูดกันนะครับเพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมจึงแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้น สิบสี่ บาทหรือรายเดือน ห้าสิบเก้า บาทอีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก หกสิบ วันคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้นสนใจ add ไลน์ Berry พี เอ็ม ฐานลูกค้ากว่า ห้าหมื่น คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดหรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกันอย่าลืม add ไลน์มา Berry พี เอ็ม หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลยเราไปดูที่เจ้าบ้านก่อนเลยสำหรับเจ้าบ้านไบรตันนั้นนะครับถ้าดูจาก WhoScored ที่ให้มาเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยมีนะครับในการ rotation นักเตะสักเท่าไหร่แต่ผมเข้าใจเพราะว่าไบรตันนั้นเนี่ยต้องเน้นอยู่แล้วในเกมลีกคัพนะครับเพราะว่าต้องใช้โอกาสนี้นี่แหละที่จะสามารถชนะลิเวอร์พูลให้ได้โดยผู้รักษาประตูนั้นก็จะเป็นสตีลนะครับแบ็กซ้ายเป็นเอสตูปินยานกองหลังคู่นะครับเป็นจูริโอยืนคู่กับเฮกนะครับตรงนี้เด็ดเลยนะแล้วก็แบ็กขวานะครับเป็นแบ็กตัวจี๊ดอย่างแลมตี้นะครับกองกลางคู่เป็นโมเดอร์ยืนคู่นะครับกับเวอร์เฟอร์นะครับแล้วก็ปีกซ้ายเป็นมิโตมะกลางรุกเป็นเอนซินโซปีกขวานะครับเป็นเอนดิงกาหน้าเป้านะครับเป็นเฟอร์กูสันนะครับแน่นอนว่าไบรตันนั้นในเกมนี้น่าจะพักกองหน้านะครับอย่างมหาเทพวิลเบกนะครับที่ช่วงนี้ก็ยิงกระจายซะเหลือเกินเนาะแต่ไปที่ฝั่งลิเวอร์พูลตัวคาดของ WhoScored นั้นสำหรับผมผมมองว่านะครับ rotation นักเตะน้อยไปหน่อยโดยผู้รักษาประตูนั้นเป็นเควินเคเรเฮอร์อันนี้เข้าใจได้นะครับเพราะว่ามือหนึ่งนะครับอย่างอลิซอนเจ็บเคเรเฮอร์มือสองยังไงเกมนี้ก็ยังได้ลงอยู่นะครับลิเวอร์พูลคงไม่ใช้จาร์ลอตหรอกในการเล่นในเกมนี้แบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับเป็นเพราะว่าคอนเนอร์แบดลี่นั้นยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ส่วนกองหลังคู่น่าสนใจเลยนะครับน่าจะพักทั้งฟันไดแล้วก็โคนาเต้น่าจะส่งทั้งโกเมสแล้วก็ควันซ่าลงมาแบ็คซ้ายเป็นซิมิคาร์ดนะครับกองกลางพวกสองคนนั้นล่าสุดทางด้านของอาร์เนอร์สล๊อตก็ยืนยันแล้วว่าเอนโดนั้นจะได้เล่นตัวจริงแน่นอนก็จะเป็นเอนโดและกับไรอันกาเฟนแบกนะครับปีกซ้ายกักโป กองกลางตัวรุกนะครับโดมินิกโซบอสไลนะครับปีกขวาซาร่าหน้าเป้าดาวินนูนเยสนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยถามว่ามีนักเตะตำแหน่งไหนที่น่าจะมีการเปลี่ยนนะครับอย่างผมมองว่าโอเคเอนโดนั้นได้ลงตัวจริงแต่คู่กันนั้นเนี่ยน่าจะไม่ใช่กาเฟนแบกอาจจะใช้นะครับเป็นเคอร์ติสโจนหรือแม้กระทั่งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับเพราะว่าอะไรกาเฟนแบกแทบไม่ได้พักเลยเกมนี้มองว่ายังไงลิเวอร์พูลนั้นก็น่าจะพักนะครับทางด้านกาเฟนแบกส่วนปีกขวาเกมนี้นะครับด้วยความที่ว่าเคซ่าเจ็บผมมองว่าอาร์เนสลอตนั้นก็น่าจะส่งซาร่าลงเหมือนเดิมแต่นะครับอาจจะไม่ได้ลงเต็มเกมส่วนกลางตัวรุกนั้นเป็นโดมินิกโซบอสไลนะครับเกมที่แล้วเนี่ยก็ลงมาตัวสำรองเกมนี้ก็น่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงในการมาประคองนะครับแล้วก็ปีกซ้ายแน่นอนว่าก็น่าจะเป็นกักโปนะครับหน้าเป้าเป็นดาวินนูนเยสเพราะว่าโชต้าเนี่ยล่าสุดก็มีข่าวว่าเจ็บตลอดเดือนพฤศจิกาแน่นอนไม่น่าจะสามารถลงเล่นได้นะครับด้วยความที่ว่าลิเวอร์พูลตัวเจ็บเยอะจึงทำให้นะครับก็ไม่สามารถ rotation นักเตะได้ในบางตำแหน่งแต่จริงๆเนี่ยผมแอบเชียร์ให้ลิเวอร์พูล rotation เยอะกว่านี้เลยด้วยซ้ำนะถามว่าทำไมโอเคแหละลีกคัพก็มีความสำคัญเนาะทางลิเวอร์พูลนั้นจะคว้าให้ได้อย่างน้อยๆเป็นการป้องกันแชมป์จากปีที่แล้วแต่อย่าลืมว่านะครับลิเวอร์พูลเนี่ยต้องมีเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีก เอฟ เอ คัพซึ่งมันมีเกมอีกมากมายสำหรับผมเนี่ยรอบแรกๆนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำที่เรานั้นนะครับจะเน้นถึงขนาดเอาตัวจริงลงเยอะๆนะครับแล้วก็เกมหน้าเนี่ยต้องเจอไบรตันอีกการที่ส่งนักเตะตัวจริงลงเนี่ยซ้ำไปอีกเกมหน้านั้นเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่เรื่องดีเลยด้วยซ้ำจึงทำให้เกมนี้ก็ลุ้นนะครับว่าอาร์เนอร์สลอตนั้นน่าจะโชว์กึ๋นของตนเองในการ rotation นักเตะนะครับคือปัจจุบันเนี่ยอาร์เนอร์สลอตถามผมนะถามว่าดีไหมอ่าจะเรียกว่าดีเนี่ยโอเคเรื่องการได้สกอร์มาหมายถึงว่าสามารถเก็บแต้มได้ผมยอมรับว่าดีมากๆแต่ถ้ามองภาพรวมแล้วกันนะครับเกี่ยวกับการเล่นแล้วกันนะว่าทางด้านลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยตลอดมานะครับสิบสองเกมเนี่ยถามว่าฟอร์มดีหรือเปล่าสำหรับผมเนี่ยมองว่าฟอร์มดีประมาณ สามถึงสี่ เกมเท่านั้นส่วนที่เหลือเนี่ยฟอร์มคงที่แต่สามารถเก็บสามแต้มหรือว่านะครับไม่แพ้มาได้อันนั้นเนี่ยก็เป็นความสามารถของโค้ชนั้นต้องยืนยันเลยว่าเออทางด้านอาร์เนอร์สลอตดีแต่เรามองอีกมุมหนึ่งนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยเราจะเล่นนะครับส่งตัวจริงตลอดทุกเกมเลยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วยังไงก็ต้อง rotation นักเตะและแน่นอนว่านะครับการ rotation นักเตะนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงแต่มันก็เป็นการโชว์กึ๋นของผู้จัดการทีมด้วยนะครับต้องเรียกว่าโค้ชสิเพราะว่าอาร์เนอร์สลอตนั้นไม่ใช่ผู้จัดการทีมนะเอาเป็นว่าโค้ชของลิเวอร์พูลว่าทางด้านอาร์เนอร์สลอตนั้นเนี่ยมีกึ๋นมากเพียงพอหรือเปล่านะครับในการที่เขานั้นจะสามารถปรับเปลี่ยนเทคนิคนะครับโดยการใช้ผู้เล่นตัวสำรองและบอกก่อนว่าการใช้ผู้เล่นตัวสำรองเนี่ยโอเคมันอาจจะไม่ใช่ข้อดีนะครับที่จะสามารถเก็บแต้มได้อย่างสบายๆแต่ถ้าหากอาร์เนอร์สลอตนั้นไม่เลือกใช้ผู้เล่นตัวสำรองเลยมันจะเป็นผลเสียนะครับระยะยาวมากกว่าเพราะว่าตัวสำรองนั้นเนี่ยเมื่อไม่มี match fit มากเพียงพอไม่ได้ลงเล่นมากเพียงพอไม่ได้มีเกมที่สม่ำเสมอนะครับจะทำให้เวลาลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนตัวนักเตะจริงๆ feel แบบว่านักเตะคนนั้นๆฟอร์มตกนะครับหรือนักเตะตำแหน่งนั้นๆบาดเจ็บและตัวสำรองต้องมาเล่นจริงๆจะทำให้ตัวสำรองนั้นไม่สามารถเรียกฟอร์มที่ดีของตนเองได้เพราะไม่ได้มี match fit มีความคุ้นเคยมากเพียงพอในการลงเล่นนะครับทำให้เขานั้นอาจจะเกิดความเก้ๆกังๆในการเล่นจึงทำให้เกมแบบเนี้ยคาราบาวครับนะครับเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลนั้นควรส่งสำรองลงมันจะมีประโยชน์มากกว่าในการส่งตัวจริงลงมากเลยนะครับอย่างน้อยๆเป็นการปัดฝุ่นนักเตะและเป็นการมองว่านะครับนักเตะคนไหนนั้นอาจจะดีพอในการเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงนะครับของนักเตะลิเวอร์พูลในปัจจุบันเพราะผมนั้นก็ยังเชื่อเสมอว่านะครับไอการที่นักเตะเนี่ยเป็นตัวจริงบ่อยๆอ่ะโอเคมันก็เป็นเรื่องดีคุณได้สิบเอ็ดตัวจริงของคุณแล้วแต่นะครับถ้ามีตัวสำรองคนนึงที่มีความสามารถพร้อมจะเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงจะทำให้ผลักดันตำแหน่งตัวจริงคนนั้นๆเนี่ยพยายามจะเล่นให้ดีมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นเทรนต์อาร์โนที่เราเห็นว่าเล่นเกมรับดีมากยิ่งขึ้นพยายามเล่นให้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีคอนเนอร์แบดลีย์นั้นพยายามที่จะเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงของเขาหรือแม้กระทั่งนะครับทางด้านของโคดี้กักโปเนี่ยที่พยายามเบียดแย่งตัวจริงจากหลุยส์ดีอาร์ตนะครับดีอาร์ตนั้นก็ฟอร์มดีขึ้นเพราะมีกักโปเนี่ยคอยจี้ตูดเอาไว้นะครับนี่แหละมันเป็นข้อดีและการของการมีตัวสำรองที่ดีที่พร้อมจะเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงเพราะจะทำให้ทีมนั้นเนี่ย step up ขึ้นไปและผมลุ้นมากเลยนะไอกองกลางลิเวอร์พูลเนี่ยเอนโดเคอร์ติสโจนนะครับหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยพยายามเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงกาเฟนแบกแล้วก็แม็กลิสเตอร์เยอะๆเพราะว่ามันจะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นมีตัวสำรองที่ดีนะครับในการลงเล่นตลอดระยะเวลาเนี่ยห้าสิบเกมหกสิบเกมต่อจากนี้นะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นจะต้องเจอนะครับยังไงๆเนี่ยมันต้องมีการ rotation นักเตะอยู่แล้วเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญแน่นอนนะครับและแน่นอนว่าลิเวอร์พูลในเกมนี้ถามผมนะถ้ามีการ rotation นักเตะเยอะจริงๆเนี่ยก็อย่างน้อยๆลิเวอร์พูลนั้นจะต้องเน้นเก็บบอลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นถ้าปล่อยให้ไบรตันครองเกมด้วยสไตล์ของไบรตันเนี่ยเขาเล่นต่อบอลครองเกมนะครับเล่นต่อบอลสั้นง่ายๆพยายามนะครับจะเข้าทำนะครับโดยการเลี้ยงจี้เลี้ยงอะไรเข้ามาเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลนั้นปล่อยให้ไบรตันได้บอลเยอะๆให้ไบรตันนั้นเก็บบอลเยอะๆทำให้ลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบเพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นจะไม่ได้เป็นฝ่ายที่กดดันไบรตันนะครับอย่างน้อยๆนะครับเมื่อส่งตัวสำรองลงตัวสำรองนั้นเนี่ยถ้าพวกเขาเนี่ยได้เก็บบอลเยอะๆพยายามครองบอลพยายามจ่ายบอลเยอะๆจะเพิ่มความมั่นใจให้กับพวกเขาและจะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเปิดโอกาสในการเข้าทำได้และอย่างที่ผมพูดว่าเกมนี้เนี่ยยังไม่ควร drop ซาร่าโอเคแหละหลายคนจะมองว่าซาร่านั้นควรจะ drop ลงเพราะว่านะครับพักเอาไว้ในเกมลีกแต่นะครับลิเวอร์พูลไม่มีตำแหน่งปีกขวาที่สามารถลงได้ในตอนนี้และก็ซาร่าฟอร์มกำลังดีนะครับส่งลงสักห้าสิบนาทีหกสิบนาทีผมว่าก็ไม่เสียหายอะไรนะครับอย่างน้อยๆก็เป็นการประคองและช่วยทีมในการเล่นเพราะมีซาร่านั้นก็อุ่นใจได้เสมอเลยซึ่งแน่นอนลิเวอร์พูลนะเนี่ยต้องเล่นนะครับฟุตบอลเนี่ยให้มันมีความชัวร์มากยิ่งขึ้นจังหวะส่วนนั้นก็อาจจะต้องเล่นบอล direct นะครับที่แบบว่าใช้จังหวะไม่เยอะเช่นกับไอ้ลูกที่ลิเวอร์พูลตีเสมออาร์เซนอลนะใช้จังหวะแบบนั้นเลยนะครับใช้จังหวะการเข้าทำทีมเวิร์กให้ขั้นสุดและพยายามต่อบอลเข้าทำนะครับอย่าเล่นมากจังหวะเพราะว่าเวลาเล่นมากจังหวะปั๊บมันจะทำให้เกิดการรนกันเกิดขึ้นนะครับและลิเวอร์พูลจะทำได้ดีมากในการเล่นบอลไม่กี่จังหวะเอาให้มัน make sure แล้วกันในการเล่นนะครับสำหรับเกมนี้ถ้าให้ผมคาดเนี่ยผมว่านะครับลิเวอร์พูลจะชนะได้ประมาณ ส องหนึ่ง หรือนะครับชนะได้ประมาณ หนึ่งศูนย์ คือสกอร์ไม่เยอะอยู่ที่ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถเบิกสกอร์แรกได้เร็วหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับส่วนตัวที่ระวังเนี่ยผมมองว่าจะเป็นมิโตมะแล้วก็เฟอร์กูสันนะครับเฟอร์กูสันเนี่ยค่อนข้างแข็งเลยกองหลังลิเวอร์พูลนั้นทั้งควอนซ่าและโกเมสเนี่ยที่ไม่ค่อยได้เล่นตัวจริงสักเท่าไหร่ผมเชื่อว่านะครับอาจจะมีเป๋ไปบ้างหรือมิโตมะที่มีการเลี้ยงบอลที่ดีมากๆเทรนต์อาร์โนนั้นก็อาจจะเอาไม่อยู่ก็อาจจะต้องมีการช่วยกันเยอะหน่อยนะสำหรับเกมรับลิเวอร์พูลในเกมนี้ให้ทุกคนคิดอย่างไรบ้างครับคิดว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยควรจะ rotation นักเตะหรือว่าเล่นในแบบแผนไหนก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆไบรตันเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้ทีมเวิร์กดีมากๆเล่นบอลเป็นระบบนะครับมีสไตล์ที่ชัดเจนนะครับลิเวอร์พูลนั้นต้องระวังเยอะๆกับบอลสไตล์แบบนี้เพราะว่ามันยากมากๆเลยที่ลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถต่อกรได้อยู่ที่ความชัวร์ละกันของแดนกลางทั้งสองทีมนะครับเพราะเชื่อว่าแดนกลางถ้าสามารถครองเกมได้ control เกมได้จะทำให้ทีมของตนเองนั้นเป็นฝ่ายที่กุมความได้เปรียบแทนนะครับก็ลองคอมเมนต์มาละกันเนาะสำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนคลับลิเวอร์พูลแล้วก็ลุ้นให้ลิเวอร์พูลนั้นโชว์ฟอร์มดีๆด้วยนะครับในเกมต่อไปนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณ